มียายเยอะ มาแล้วมาแล้ว ไงคอฟฟี่ เฮ้ยหวัดดีคอฟฟี่ Happy Birthday นะ วันนี้เขาซื้อของขวัญมาฝากเองด้วยเว้ย เป็นฟิล์มกระจกเห็นว่าเองบ่นอยากได้พอดีของ iPhone สิบสอง ใช่ป่ะ เออ นี่แหละก็ซื้อมาจาก สองสี่สองห้าดีกรีนะ <coughs> ก็เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ว่าข้างกล่องเขาเขียนไว้อะ ยูวาโถ อ่ะ ขอบคุณมากๆนะ Happy Birthday บ๊ายบาย บาย ขอบคุณมากๆนะ อืม มันทำไมรู้ว่าเราอยากได้ฟิล์มกระจกอยู่พอดีเลยวะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ก็ดีเหมือนกัน เข้าไปนอนต่อดีกว่า ให้ตายเถอะ ใครมากันอีกแล้วเนี่ย อ่า มาแล้วครับ มาแล้ว คอฟฟี่ คอฟฟี่ คนที่สองจะเป็นใครกันเนี่ย เฮ้ยสวัสดีคอฟฟี่ Happy Birthday เพื่อน วันนี้ก็ของมาให้นะเว้ย อ้าว คอฟฟี่สวัสดี เฮ้ย Happy Birthday นะเพื่อน วันนี้มีของขวัญมาให้ว่ะ เป็นเสื้อฮูดนะเว้ย จากของ Uniqlo เลยนะเว้ย เนี่ย ก็อยากจะให้นายได้รับไปว่ะ รักนะเว้ย คอฟฟี่ เฮ้ย จริงดิ เรากำลังอยากได้อยู่พอดีเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆนะ ดีใจจังที่นายอยากได้ของขวัญนี้อยู่พอดี ก็ขอให้นายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ อ่ะ เราให้ เออว่ะ ไอ้เพื่อนสองคนนี้แม่งก็เข้าใจกูดีไว้ว่ากูอยากได้อะไร ขอบคุณมากๆ คอฟฟี่กับคอฟฟี่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องขอบคุณมากๆ คอฟฟี่กับคอฟฟี่ อืม และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย